ผมพาสาวกกิเลนผยองมาที่สนาม SCG Stadium นะครับเพื่อมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่าง SCG Muangthong United เจ้าบ้านกับทีมราชประชา BTU ทีมฟุตบอลจากสโมสรใน AIS League โซนภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับเริ่มเกมการแข่งขันครับ SCG มาในชุดแปลกตาสักนิดหนึ่งเป็นชุดทีมเยือน แต่เป็นราชประชาครับมีโอกาสได้ทักทายก่อนนี่ฮะหลุดเดี่ยวเข้ามาครับบาโบ เพียงแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบ ก็เป็นพันพงษ์วงศาบีบประกบให้ต้องยิงด้วยซ้ายนะครับ มงคลตวัดลูกนี้จะให้โรแลนลินแม่แต่ว่าแผงหลังของราชประชาสกัดออกไปได้ก่อนแต่ก็ยังบุกต่อเนื่องครับมาริโอแทงทะลุช่องให้กับปิยพลบรรเทาปิยพลเปิดไปเสาสองธีรศิลป์จับบอลให้ลิ้น เพียงแต่ว่าช้าไปนิดหนึ่งครับ ราชประชาสกัดออกหลังไปได้ แต่ว่านาทีที่19ครับนี่ฮะเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับ โยกหลบผู้รักษาประตูราชประชาและยิงให้กับกิเลนผยอง SCG Muangthong United ขึ้นนำไปก่อน1-0 เป็นการเข้าทำที่สวยงามครับตั้งแต่ดาโนเซียกาธีรศิลป์แดงดาแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับ นี่ฮะดาโน ไหลให้ธีรศิลป์เห็นว่ามาริโอเติมมา ดีดง่ายๆให้กับมาริโอแล้วก็ไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูราชประชาครับ อัตพลรู้ธรรมแล้วโยกหลบคึงหลอก เหนือชั้นจริงๆแล้วก็มีโอกาสได้ลูกที่2เพิ่มครับ ทิติให้กับธีรศิลป์ธีรศิลป์คืนง่ายๆให้กับทิติดึงหนึ่งจังหวะเปิดด้วยซ้ายไปเสาสอง ปิยพลพยายามจะวอลเล่ทันทีแต่ต้องซ้ำด้วยศิวกรจคูปราสาท แม่กดไม่ลงครับลูกนี้ออกหลังไปไกล และธีรศิลป์แดงดา สับ ขาหลอกสวยจริงๆก่อนจะไหลให้ปิยพลวันนี้ปิยพลเล่นเป็นตัวอิสระนะครับเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายขวาสลับไปมาแหมเมื่อสักครู่ไม่ใช่กองหน้านะฮะ เลยจบไม่คมสักเท่าไหร่ ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับบุก หนักอยู่ฝ่ายเดียวฮะธีรศิลป์โอ้โหโยกหลบอัตพลได้สวยแม่แต่ว่ามุมมันแคบมากๆครับพยายามจะยิงให้เข้าเสาสอง แต่ว่าหลุดออกหลังไปน่าเสียดาย ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับจังหวะเมื่อสักครู่น่าจะฟาวล์แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าก่อนที่จะเป็น บับเบิ้ลฮะ ใช้ความเร็วฉีกหนีแผงหลังของ SCG Muangthong United ของเราเข้ามายิงแสกหน้าวีระเกิดพุทธาไล่มาเป็น1-1นาทีที่40ครับ นี่ฮะ แทงตัดหลัง แผงเซนเตอร์นะครับแล้วก็ ยิงอัดด้วยความแรงครับ แล้วมีโอกาสจะได้ประตูแซงนำด้วยแม่แต่พีระวีระเกิดพุทธาบินปัดไว้ได้สวย จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่1-1นะครับ วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์แก้เกมอย่างหนัก เพราะว่านี่คือบททดสอบก่อนที่จะเจอกับ BC เทโรในวันอาทิตย์นี้นะฮะ มีกองเชียร์เข้ามาดูในเกมนี้หนาตาพอสมควรนะครับประมาณสัก 200-300 คนได้ ครึ่งหลังเป็นเจ้าบ้านได้เขี่ยลูก เริ่มเล่นครับแล้วก็เป็นดาโน่ฮะไหลให้มาริโอเปิดบอลให้กับธีรศิลป์ ถูกแย่ครับแต่ยังอยู่ที่นำชอและมาริโอ ครึ่งหลบโยกหลบผู้เล่นราชประชาโอ้โหแต่ว่า จังหวะสุดท้ายยังมีคนขวางทางปืนไว้นะฮะเลยยังไม่ได้ลูกขึ้นนำมาริโอยกบอลให้กับธีรศิลป์ทะลักไปถึงนำชอตวัดกลับมาโอ้โหแล้วธีรศิลป์โล่งๆ2-1ครับสำหรับ SCG Muangthong United แม่ ลูกนี้ต้องยกเครดิตให้มาริโอนำชอนะครับธีรศิลป์มีหน้าที่แปง่ายๆเข้าไปเนี่ยฮะ นำชอไม่ได้มองเลยฮะ รู้เลยครับว่าธีรศิลป์ต้องอยู่ตรงนี้ตวัดกลับมาแล้วก็เจ้าหมุยมีหน้าที่แปให้ตรงกรอบเท่านั้น วันนี้วินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ปล่อยให้นักเตะเล่นอย่างอิสระนะครับ create เกมกันเองฮะ ดาโน่ แทงมาให้มาริโอฮะแล้วมีธีรศิลป์เติมทางฝั่งขวามาริโอรอ speed ธีรศิลป์นิดหนึ่งครับธีรศิลป์วิ่งมาแล้วจบทันทีโอ้โหแต่ว่าอัตพลผู้รักษาประตูของราชประชาปิดมุมเอาไว้ได้ดี มาใหม่ครับ SCG เสียจังหวะไปนิดหนึ่งครับแต่ว่าดานโน่ก็ยังแก้ได้ดีฮะยกให้ธีรศิลป์จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ดึงให้อัตพลล้มตัวก่อนแล้วก็ยิงลูกที่2ของตัวเองให้กิเลนผยอง SCG Muangthong United ขึ้นนำ3-1ครับเนี่ยดานโน่ยกบอลมาให้สวยมากๆแล้วธีรศิลป์ใจเย็นครับเนี่ยรอจังหวะให้ อัตพลทิ้งตัวแล้วก็ยกบอลข้ามตัวเข้าไป ก็เป็นลูกที่2ของเจ้ามุยแล้วนะครับในเกมอุ่นเครื่อง ในนัดนี้ ยังบุกต่อเนื่องครับศิวกรทางฝั่งขวามองเพื่อนแล้วบรรจงเปิดเข้ามาเป็นมงคลอำนวด ช่วงครึ่งหลังเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับแม่ก็ยังว่านะฮะไม่ใช่กองหน้ามืออาชีพจังหวะจบก็ติดติดขัดขัดหน่อยครับ แชคุมโช ไหลมาให้นำชอเปิดเข้ากลางมาดัสกรโมงไปยังสกัดออกมาได้ครับแล้วเคลียร์กันไม่ดีครับราชประชา ลูกมาถึงดาโน่ด้วยวอลเล่ระยะ25 หลาแม่แต่มันไม่เข้ากรอบ ยังบุกต่อเนื่องครับวีรวุฒิให้มงคลมงคลเปิดแล้วนำชอไขว้ครับมายังติดแผงหลังอยู่โอ้โหลูกนี้ถ้าเข้าไปนี่สวยมากๆเลยนะครับนำชอไขว้ด้วยเท้าข้างใน พยายามจะโต้ตอบบ้างนะครับราชประชาแต่ก็เข้ามือของพี่ตาวิษณุศักดิ์สบายๆก็จบเกมการแข่งขันนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็เอาชนะทีมราชประชาไปได้3-1ในเกมอุ่นเครื่องครับ
Wie hast du das Spiel gesehen und muss noch was abändern in deiner Mannschaft?
Ja gut, wir haben ja einige Ausfälle, einmal den Co. und den P wegen Gelb, viermal Gelb, auch Verletzte. Ich wollte eigentlich nur mal sehen, wie die Spielfreude ist. Die war da. Leider zu wenig Tore. Ja? Und das ist, was wir verbessern müssen. Torchancen ausnutzen, siehe Bangkok Glass, zwei Riesenchancen. Aber die Stimmung ist gut, das ist einmal das Wichtigste. Die Stimmung, Spirit ist gut, Feeling ist gut. Jetzt müssen wir nur gucken, dass wir am Samstag gegen BC Terror hier ein gutes Spiel machen.
ครับก็ เป็นการซ้อมที่ดีนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมแผนไว้สำหรับการสู้กับ BC ซึ่งพี่โก้ลงไม่ได้ แล้วก็พี่แป๊ะลงไม่ได้นะครับติดใบเหลืองเพราะนั้นเนี่ยเกมวันนี้เนี่ยก็เป็นการทดลองหลายตำแหน่ง แล้วก็พยายามที่จะให้เล่นอย่างสนุกสนาน แล้ววันนี้ก็ตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับ ก็คือบรรยากาศในทีมดีมาก แล้วก็เล่นกันสนุกสนาน เสียดายอย่างเดียวประตูมันน่าจะเยอะกว่านั้น คืออยากจะให้ได้เยอะกว่านั้น แล้วก็จะพยายามปรับทีมให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับในการรับมือกับ BC
Problem ist, dass von diesen Stammspielern, die Thai-Stammspieler, einige verletzt sind und wir die Position nicht mit Ausländern besetzen können. Wir können ja nur vier einsetzen, da gibt es ein Problem. Wenn Linz spielt, kann zum Beispiel Kim nicht spielen. Wir müssen jetzt gucken, wie wir das hinkriegen mit diesen Ja, Puzzle. Ja, damit.
ครับก็คงจะพยายามปรับทีมให้สมบูรณ์ที่สุดในการที่จะเสริมในการที่ต่อจิ๊กซอว์ให้สมบูรณ์นะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายที่ตัวหลักที่เป็นนักเตะคนไทยของเรานั้นนะมีสภาพที่ ยังไม่สมบูรณ์ถึงขีดที่ อยากจะได้ แต่ทีนี้ในการที่จัดตัวผู้เล่นต่างชาติลงนั้นนะถ้าเกิดว่าลินส์ลงเล่นเนี่ยก็ทำให้คิมไม่มีโอกาสลงเล่น ซึ่งก็เป็นสูตรที่เขามองไว้นะครับ จะพยายามปรับจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดครับกำลังดูอยู่
Und der linken offensiven Seite haben wir im Moment ein bisschen Probleme. Da müssen wir noch einen finden, der die Position spielen kann und torgefährlich ist. Das ist natürlich nicht einfach.
ครับตอนนี้ก็พยายามวันนี้ก็ดูหลายลักษณะที่จะผสมผสานนะครับ โดยเฉพาะทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยเรายังหาจุดลงตัวไม่ได้ฝั่งซ้ายเกมรุกกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องหาตัวที่สามารถเล่นได้อันตรายมากกว่านี้ก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ตำแหน่งตรงนี้ก็พยายามมองหาต่อไปครับ
Wichtig für uns war eigentlich das Trainingslager, wo wir Selbstvertrauen getankt haben, Fitness getrainiert haben, auch viele, viele Spielzüge, die aber nicht sofort umgesetzt werden können. Das muss wachsen, das geht nicht von heute auf morgen. Aber die Truppe ist nicht mehr, wie ich sie erlebt habe, dass sie den Kopf nach unten macht, sondern sie hat Freude wieder am Fußball. Und ich hoffe, dass wir das umsetzen.
ครับ ที่สำคัญคือการปรับบรรยากาศภายในทีม แล้วก็การที่เราไปเก็บตัวที่วังทองวังรีรีสอร์ทที่ นครนายกนั้นก็สามารถสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้ดีมากในระดับที่น่าพอใจนะครับ เพื่อให้นักเตะนั้นมีความสนุกสนานในเกม มีบรรยากาศที่ดีในการที่จะเป็นทีมเวิร์กที่สำคัญ แล้วก็เราก็ได้ซ้อมที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านั้นก็ 2-3 period ก็เป็นการซ้อมที่ดีครับในการที่จะเซต ตำแหน่งการยืนและการเล่นใน formation ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเอาตรงนั้นมาเล่นในสนามให้ได้ ซึ่งแน่นอนไม่สามารถปรับได้ภายในวันสองวันต้องใช้เวลานะครับก็มั่นใจครับ
Weil der Nui ist verletzt zurückgekommen von dem Länderspiel. Nochmal Glückwunsch an die Jungs. Das ist toll, was da abgelaufen ist. Freue ich mich wirklich für die Nationalspieler. Toll. Jetzt müssen wir sehen, wir haben noch Zeit bis zum Wochenende, wer dann spielen wird.
ครับหนุ่ยกลับมาจาก การเล่นทีมชาตินั้น ก็มีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับ ซึ่งก็ยังไม่สมบูรณ์ 100%แต่อย่างไรก็ตามโค้ชก็อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าดีใจด้วยกับทีมชาติไทย ที่สามารถทำผลงานได้ดี ดีใจด้วยกับนักเตะในทีมที่ไปทำผลงาน 5-1 ตรงนั้นเขาดีใจด้วยจริงๆที่สามารถที่จะ เล่นได้อย่างดีตรงนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อกลับมาอยู่ในทีมของสโมสรเนี่ยก็พยายามที่จะจัด ตรงนี้ให้ดีนะครับ
Das habe ich ja schon im Kings Cup gesagt, nachdem wir die 5 U19-Spieler dabei hatten. Wir haben sehr, sehr gute Talente in Thailand und das heißt jetzt viel, viel arbeiten und ich sehe unser Team Als Top-Favorit für die SEA Games.
ครับซึ่งเขาก็ได้มองตั้งแต่ จัดตัวลงเล่นในซีเกมแล้วครับที่ใช้ U19 ถึง 5 คน แล้วก็นักเตะเหล่านั้นพัฒนาวันต่อวันขึ้นมาได้ดีมากก็อยู่ในใจของเขาตลอดนะครับ แล้วเขาก็หวังว่าทีมนักเตะที่สร้างขึ้นมานี้เนี่ยจะไปทำผลงานได้ดีในซีเกมนะครับเพราะนักเตะเหล่านี้ก็มีพัฒนาการที่ดีอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ ครับ